ไม่คุ้นลุคแบบในละครอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว continue
มัน continue ครับ continue มา2ปีใช่ครับ ย้อนกลับมาตอนนี้ครับ
แฟนคลับแบบว่าเออเราจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ไหมเพราะว่าต่าง
ก็ถ้าสำหรับโปรเจกต์ใหม่ก็เดี๋ยวให้ทุกคนรอดูแล้วกันว่าเป็นอะไรครับ จริงๆก็มี spoil ออกมานิดนึงแล้วแหละ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูกันรอทุกอย่างแบบคงที่ก่อนแล้วก็ทุกคนน่าจะได้เห็นครับ แน่นอน
มันเป็นเกี่ยวกับอะไร
spoil นิดนึงอะครับ ทุกคนจะได้เห็นแล้วกัน
นิดนึงจริงๆนะ
เนี่ย spoil นิดนึง ไม่แต่ว่าถ้าทุกคนลองดูคำว่าเห็นอะไรแล้วกันอ่ะเห็นนะทุกคนได้ดูแน่นอน
เปิดต้องบุ๊กอะไรอย่างงี้
เอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะหรือเปล่าครับผม
เกี่ยวกับเพลงหรือว่าทางด้าน part การแสดงคะ
โอ้โหเจาะจงซะด้วย
เลยเห็นนะ
ทาง part ของการที่อยู่หน้ากล้องแล้วกัน
อ่า
อ่าใช่ครับ
กล้องแบบไหน
ก็อยู่นะกล้องอยู่ไหน
เออกล้องแบบไหนค่อยว่ากัน
กล้องทุกกล้องเลยครับผม
เออ
ใช่
โอ้แสดงว่าเยอะมากเลย
ใช่ครับเยอะมากเยอะมาก ประมาณ20ตัวได้ครับ
โอ้
พี่พูดไปเรื่อยครับ ครับผม
อ่ะวันเกิดหน่อยค่ะที่ผ่านมาไปทำบุญมาไถ่
ครับ ใช่ครับก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ ไปไถ่ชีวิตโคกระบือมาวันเกิดเนาะแล้วก็จริงๆพีคทำทุกปี แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่7ที่พีคได้ไถ่ชีวิตน้องโคกระบือแล้ว
อืม
ครับ ก็ชื่นใจครับในเริ่มเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆครับผม
อืม
ทำร่วมกับแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะ
ทำร่วมกับแฟนคลับด้วยใช่ครับ แล้วก็มีแม่หนูชลพีไปด้วยเกือบทุกปีเลยครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ ปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นปีแบบนี้ แล้วก็ดีใจมากที่ละครเรื่องนี้ก็ได้ออนด้วยเหมือนกันต้นปีเลย
อืม ตั้งเป้าชีวิตปีนี้ยังไงบ้าง
ปีนี้เหรอฮะ เรื่องสุขภาพครับ เพราะว่าปีนี้ก็ปีเบญจเพสด้วยเนาะ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องการเดินทางเรื่องการบินเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง save ตัวเอง อย่าแบบไปทำอะไรไม่รู้แบบซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออจริงๆเราก็กลัวเรื่องอะไรแบบนี้
เรื่องแบบเบญจเพส
จริงๆก็ถือด้วยครับ แต่ว่าเอาจริงๆอยู่ที่ใจเราแหละเนาะแล้วก็ความระวังของเราไม่ใช่แบบเดินไปไม่ระวังอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าต้องระวังมากขึ้น
อืม ต้องไปไหว้องค์ทงองค์เทพไหม
สวดมนต์อยู่บ้านครับผมส่วนมาก
อืม
แล้วก็ <laughs> ส่วนมากก็สวดมนต์เนี่ยแหละครับสวดมนต์แล้วก็ทำบุญได้ ถ้ามีโอกาสก็ทำบุญตลอดครับประมาณ
อื ม
แสดงว่าเราก็ค่อนข้างเชื่อกับเรื่องนี้พอสมควร
ก็จริงๆเราเคารพไว้ก็ดีกว่าเนาะก็จริงๆมันคือสติในการใช้ชีวิตแหละก็เบญจเพสมาอย่างหนึ่งก็คือเราถ้าเราเชื่อว่าเรามีสติอยู่ตลอดเวลาอะไรก็ไม่เกิดขึ้นหรอกครับผม
ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ spoil แล้วพี่แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นแบบความรู้สึกส่วนตัวมากกว่าว่าเฮ้ยเราก็ใช้ชีวิตแบบที่มีสติมากขึ้นสิแค่นั้นก็พอครับผม
มีเครื่องรางอะไรที่เราพกแล้วแบบติดตัวมาแบบให้เราแบบสบายใจ
ให้อุ่นใจ
ให้อุ่นใจขึ้นเลย
จริงๆมีพระอยู่แล้วครับถ้าแบบสายงานพีก็พระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ที่บูชาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับผม
อืม
ก็มีไว้ติดตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือจิตใจที่เราอยู่ข้างในเนี่ยแหละคือทำสมาธิแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรายิ่งสงบอะมันจะยิ่งแบบเอากลายเป็นธรรมะเฉยเลย คือแบบถ้าเรา
เออดีดีดี
ยิ่งมีสติยิ่งสงบอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ใช้ชีวิตแบบที่มันทุกอย่างมันเคลียร์มันโฟกัสในระวังในทุกคำพูดแล้วก็ระวังในทุกการเดินของเรา
เออ
มากกว่า
อืมอย่างวันเกิดของขวัญให้ตัวเอง
ครับผม ของขวัญให้ตัวพีคเหรอครับ
มีอะไรพิเศษไหม
เป็นอุปกรณ์ทำเพลงครับผม
โอ้
ใช่ที่ตามหามานานแล้วก็ดันมีโอกาสได้เจอ
อ่า เออ
แล้วก็คือเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่พีคได้เอามาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็คือเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ใหม่ที่จะเกิดขึ้น
เป็นส่วนหนึ่งของ โปรเจกต์ทำไปเรื่อยอะไรประมาณนี้
อ่า
ใช่ครับผม
เห็นมินก็มาอวยพรด้วยแท็กลูกแท็กอะไร
อ๋อใช่ครับก็จริงๆในทุกทุกปีแหละครับผมก็มาร่วมอวยพรกันในวันเกิด ครับ
อย่างปีนี้เขามีของขวัญให้ไหมคะ
ปีนี้เหรอครับ ก็ปีนี้จริงๆ ก็มีเรื่อง อวยพรให้ละครแบบว่าปังๆแหละเพราะว่าละครอ่ะพอหลังจากวันเกิดไม่กี่วันก็ละครก็จะ on แล้ว
อืม
ซึ่งวันนี้จริงๆพี่รอคอยมานานมากเลยนะเพราะว่าละครเรื่องนี้ปิดกล้องไปประมาณ2ปี
เออ
เนาะทุกบางคนอาจจะมองว่าหน้าพีคเอ๊ะทำไมหน้าไม่เหมือนในทีวีอ๋อมัน2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
มาแล้ว
มันโตขึ้นปีนี้โตขึ้นปีนี้โตขึ้น
<laughs> มันโตขึ้นแหละใช่ครับโตขึ้นโตขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นของขวัญสำหรับพีคด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นคำอวยพรสำหรับพีคเหมือนกันเพราะว่า อยากให้ทุกคนได้ดูวันนี้เร็วๆครับผม ครับ
แต่มีความกังวลในความแบบที่มันออนช้าอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
จริงๆความกังวลไม่มีครับแค่อยากจะให้ทุกคนได้ดูตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าตัวละครเนี้ยเป็นบทที่พีคไม่ได้รับมาก่อนเลยจริงๆอย่างที่เคยบอกไปเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่อันเนี้ยพีคตั้งใจมากๆในการเล่นตัวนี้เพราะว่ามันใช้ energy สูงครับผมเพราะมันไม่ใช่ตัวพีคเลย
กองทัพพี่อัปเดตชีวิตคุณพ่อหน่อย
ได้ครับ คุณพ่อเป็นมีลูกอีกคนครับ
ตาเป็นยังไงบ้าง
น้องหมา
อ่า
ใช่โอ้ยพี่พูดอย่างนี้ เดี๋ยวคน
เออ
ไม่คือ
ตกใจ
มันกำลังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันพุ่งไปก่อนไงก็เลี้ยงน้องหมาครับก็คือจริงๆอ่ะพีคมีน้องหมาพุดเดิ้ลทอยเนาะเป็นชื่อคอฟฟี่อะไรเงี้ย ทุกวันนี้เขาก็ happy ในการที่เขาได้อยู่กับน้องหมาอะไรประมาณนี้
ตอนนี้ก็เหมือน fade ออกจากงานในวงการไปแล้ว
ก็ในงานในวงการถ้ามีโอกาสเขารับอยู่ครับจริงๆเขาแอบบอกมาว่าถ้าใครมีโอกาสก็ติดต่อเขาได้ครับผมเขาไม่ติดอะไรอะไร
เขามีบ่นคิดถึงงานในวงการหรือบ่น
อยากกลับมาเล่นละครอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อุ๊ย คิดถึงกองครับเขาบอกตลอดว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบเราพีคจะเรียกเราเนาะ นายเราแบบคิดถึงกองละครเพราะว่าอันนี้มันเป็นอาชีพเรามาหลายปีเนาะแต่ตอนเนี้ยเขาก็อยู่ในช่วงที่เฮ้ยเขาสบายตัวมากขึ้นไม่ได้ออกไปทำงานแบบ7วันติดแบบที่เขาเคยทำมาก่อนช่วงที่เขาออกทำงานเนี่ยตอนเด็กพี่ไม่ได้เจอเขาเลย
อืม
ไม่ได้แทบไม่ได้เจอเลยคือได้เจอวันหนึ่งแล้วเขาก็ต้องไปต่างจังหวัดต่ออะไรเงี้ยครับ
เหมือนมัน
เหมือนช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขาทดแทน
ได้พัก
แบบพี่ก็ไปอยู่อังกฤษด้วยกลับมาปุ๊บเขามีโอกาสได้อยู่กับลูก
อืม
แล้วก็ได้อยู่กับน้องหมาได้อยู่กับคุณแม่จริงๆที่เขาควรจะได้ใช้ชีวิตได้พักผ่อน
คนมองว่าเขาจะเกษียณเลย
ก็จริงๆคุณพ่อช่วยงานนี้อยู่ครับช่วยงานอยู่เบื้องหลังแล้วก็จริงๆไม่ว่าโปรเจกต์อะไรที่บิ๊กทำอะอย่างเช่น MV อะไรเงี้ยก็เป็นเขาที่คอยช่วยประสานคอยดูแลอะไรเงี้ยในช่วงที่บิ๊กไม่มีเวลาจริงๆก็เป็นเขาที่คอยมาเป็นแบบเอาง่ายๆก็มือขวาให้บิ๊กด้วย
กลายเป็นฝ่าย support แล้ว
ฝ่าย support เลยครับผม
เหมือนแบบคนทำงานตลอดมีงานอยู่ในวงการตลอดแล้วเวลาพอแบบเบรกไปแบบไม่ค่อยมีงานแบบเขาเครียดไหมคะ
จริงๆไม่ได้เครียดนะครับแต่ก็คือเขาสบายใจที่ได้เห็นลูกได้เติบโตแล้วอะไรเงี้ยก็ได้คุยกับคุณพ่อว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงที่พีได้มาอยู่แบบบนจอแก้วเนาะแล้วก็เหมือนแบบทุกคนได้เห็นเขาก็มันเขาเราแบบเราสบายใจแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาทุกวันนี้เขาก็หาให้ตัวเองแบบ busy ตลอดเวลาโดยการรดน้ำต้นไม้ตอนเช้า
เออ
เรารดนานมาก3 ชั่วโมงบางที
โอ้โห
คือไม่ใช่ไม่ได้ล้อเล่นเลย
บ้านใหญ่ไงว่าเราใหญ่
คือต้นไม้โตจนไม่รู้จะโตยังไงแล้วฮะคือแบบรดไปเรื่อยแล้วก็วนอยู่ที่เดิมแล้วบางทีพี่ทำงานเสร็จพี่ออกมาแบบจากสตูแล้วก็บอกอ๋อทำอะไรอ่ะอ๋อรดน้ำต้นไม้
เออ
ซึ่งตอนเช้าพี่ก็เจอไปแล้วเขารดน้ำต้นไม้ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เขา happy ครับรดน้ำต้นไม้แล้วแบบสบายใจ
ปกติไปตอนยามว่างก็คืออยู่กับน้องหมาแล้วก็รดน้ำต้นไม้
แล้วใช่ แต่ตอนนี้เขาเข้าฟิตเนสครับผมก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองแล้วตอนนี้คือแบบฟิตมาก
เออ อืม
ฟิตมากแล้วแบบบางทีจะชอบแบบมาดูว่าเฮ้ยนายเราเข้าคลาสนี้นะแบบแคลอรี่เรา burn ได้เท่านี้คือมันเป็นอะไรที่แบบเราเห็นแล้วเราก็สบายใจ
กลายเป็นว่าอวดซิกแพคกันแล้วพ่อลูก
สนุก ใช่โอ้ยกล้ามเดินมาใส่เสื้อกล้ามทั้งวัน
เออจริงเหรอ
เดินมาบางวันเดินนี่ถอดเสื้อมาเป็นไงนี่
เออ
ใช่ก็เลยบอกป๊าไปใส่เสื้อเถอะอะไร
จะบอกว่า จะถามว่าคุณพ่อกับคุณลูกใครฟิตกว่ากันคะ
อะไรนะครับ
คุณพ่อกับคุณลูกใครแบบ
ใครร่างทองกว่ากัน
ร่างทองกว่ากันเหรอครับ
เออ
ต้องมีท่าโชว์
มันก็คนละวัยกันนะเนาะ
เออ ขิงพ่อปะเนี่ย
กิ่งพ่อกิ่งพ่อจริงๆก็พยายามร่างทองทั้งคู่แหละ แต่มันอาจของพี่อาจจะมีเรื่องอาหารการกินบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็เตรียมตัวร่างทองอยู่ครับผม
โอ
ครับเมื่อวานก็เพิ่งไปเล่นเวทมานี่วันนี้ก็ไม่กล้าขยับอะไรเยอะครับเดี๋ยวยิ่งปีเบญจเพสอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวกล้ามเนื้ออักเสบ ครับผม
ก็คือมี plan ที่เราอยากจะฟิตร่างทองของเราเหมือนกัน
จริงๆชอบครับจริงๆเป็นคนชอบแบบชอบอะไรเกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้วแล้วก็แบบเราก็ดูแลสุขภาพร่างกายตั้งแต่ต้นทำไมไม่ดูแลไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนั้น ครับผม
ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ไปทำวันนี้
ครับผม
<laughs>